ผอเกิดที่ บ้านนิคม ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี นะครับผอเป็น ลูกคนที่3ในครอบครัว5คน ของ พ่อรัฐแม่ปราณี นะ พ่อของผอนี่เป็นในดาบตำรวจชั้นประทวน ส่วนแม่นี่ก็ จะมีอาชีพในการ ทำผมตัดผ้า นะแล้วก็ในช่วงท้ายก็แม่เปลี่ยน เส้นทางไปสู่การเป็นชาวไร่เต็มตัว ในชีวิตของผอ.แล้วก็พี่ๆน้องๆเนี่ย ก็ เรียกได้ว่าอยู่ในครอบครัวที่ ปานกลาง พ่อแม่ต้องดิ้นรนจึงจะมีเงินในการที่จะนอกจากในการเลี้ยงดูและยังส่งเสียอีก นะครับ แล้วก็ ชีวิตของผอ.และครอบครัวเนี่ย ทุกคนจะถูก มีแบบฝึก ในการที่ จะต้องร่วมด้วยกับครอบครัวในการที่จะสร้างรายได้ครอบครัว นะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำไร่ ในตัวผอ.เองเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก ผอ.เข้าทำไร่เนี่ยทำไร่ตั้งแต่ อายุ ระดับประถมต้องเข้าแล้วแม่ทำไร่อะไรก็ต้องเข้าไปทำไร่ทุกอย่าง โดยเฉพาะในดอนขุนห้วยเนี่ย ก็ไปทำพวกไร่สับปะรด ก็ถามว่ามันเหนื่อยไม่เหนื่อยมาก นะแต่ก็แบบฝึกในไร่เนี่ยมันเป็นแบบฝึกที่ทำให้ผอ.และทุกคนในบ้านมีความอดทน ในส่วนของผอ.เนี่ยผอ.ได้เรียน จบชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงปีที่4จากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองเขื่อนเพชรซึ่งเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านของผอ.นะ แล้วก็พอชั้นประถมศึกษาปีที่5ถึง7ซึ่งหลักสูตรเป็นหลักสูตรเก่าผอ.มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนชะอำ หลายคนก็สงสัยโรงเรียนชะอำอยู่ตรงไหน นะครับก็อยู่ตรงหลังๆพิพิธภัณฑ์ก็บริเวณพิพิธภัณฑ์อำเภอชะอำปัจจุบันเนี่ยใกล้ๆไปรษณีย์เนี่ยคือโรงเรียนชะอำเก่า นะแล้วหลังจากที่จบชั้นป.7 ผอ.ก็ไปสอบและเรียนต่อ ตั้งแต่ชั้นมศ.1 ถึงมศ.5 หลักสูตรมันไม่เหมือนกับปัจจุบันที่เป็นมนะผอ.จบมศ.5 ที่โรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรี หลังจากจบที่พรหมานุสรณ์ผอ.ก็ สอบ เข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ทับแก้วนะ ในคณะศึกษาศาสตร์นะครับแล้วก็ ส่วนปริญญาโทเนี่ยก็มันจะเป็นช่วงที่ผอ.เนี่ยมาทำงาน เริ่มเปลี่ยนสายงานเป็นสายงานบริหารแล้วเนี่ย ก็จึงได้เรียนต่อในหลักสูตรปริญญาโทในสาขาบริหารการศึกษา ที่สถาบันราชภัฏเพชรบุรีในสมัยนั้นนะครับผอ.นี่โชคดีนิดหนึ่งว่าในขณะที่ผอ.เรียนอยู่ที่ ขณะเป็นนักศึกษาเนี่ยผอ.เป็นนักกีฬาของคณะเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยในประเภทฟุตบอล เป็นนักทำกิจกรรมตัวยงผอ.เนี่ย จะมีโอกาสในการที่จะออกค่ายกับชมรม ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทำกิจกรรมเพื่อสังคมเยอะ เพราะฉะนั้นเมื่อผอ.สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรีเนี่ยจุดหมายเดียวผอ.เลยผอ.อยากไปดินแดนที่มันห่างไกลอยากไปช่วยผู้คน หนึ่งในนั้นน่ะที่ผอ.ได้เลือกก็คือเลือกที่ไปภาคอีสาน จังหวัดนั้นก็คือจังหวัดสุรินทร์ผอ.เดินทางไปสอบหลังจากที่จบในปีการศึกษา 2525 ก็ไปสอบทันทีนะครับไปสอบที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ปรากฏว่าสามารถที่จะสอบได้และเป็นบรรจุครั้งแรกในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ3นะที่โรงเรียนบ้านตะโนนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2526 หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ผอ.อยู่ โรงเรียนเนี่ยถามว่าอยู่ห่างจากตัวสุรินทร์ไหมอยู่ประมาณ 70 กิโลเมตรห่างจากตัวสุรินทร์ห่างจากตัวอำเภอสังขะเนี่ยโรงเรียนเนี่ยประมาณเกือบ30 กิโลเมตรถนนหนทางที่เราใช้เดินทางระหว่างโรงเรียนไปอำเภอเนี่ย ก็จะมี ถ้าไปรถเนี่ยก็จะมีรถสองแถวเนี่ยวันละเที่ยว แล้วก็ผอ.ก็เลือกที่จะใช้มอเตอร์ไซค์ นี่ก็ถ้ามันเป็นหน้าร้อนเนี่ย ฝุ่น ขับไปเนี่ยไปถึงสังขะเนี่ยหัวหูนี่แดงไปหมดด้วยลูกรัง แต่ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยขับไปได้สัก20 เมตรก็ต้องจอดแล้วก็แค่ขี้โคลนออกแล้วก็ขี่ไปต่อ นะล้มลุกคลุกคลานกันนะอันนี้เป็นโรงเรียนแรกเงินเดือนแรกที่บรรจุเนี่ยปริญญาตรีเนี่ยเพียงแค่ 2,765 บาทเอาคราวนี้หลังจากที่ผอ.เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะโนนนะซึ่ง ก็ไปอยู่ในชุมชนของ คนพื้นถิ่นสุรินทร์นะคือพวกกวยหรือพวกสวย ก็คือชนกลุ่มนี้เป็นชนคนเลี้ยงช้างสุรินทร์เพราะฉะนั้นภาษาเขาเนี่ยมันจะเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง ที่ไม่เหมือนภาษาไทย นะเช่น เขาว่ากินข้าวเนี่ยมันเขาใช้ว่าจาโดยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นอีกภาษาหนึ่งเลยแต่พอไปอยู่ที่นั่นประมาณได้2 ปี นะพอ2 ปีเสร็จแล้วผอ.ก็เลย ย้ายจากโรงไปโรงเรียนหนึ่งในระหว่างที่ลาบวชก็เขียนใบย้ายทิ้งไว้ก่อน นะแล้วก็ปรากฏว่า พอศึกออกมาเนี่ย มีคำสั่งมาให้ผอ.ย้ายไปอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนนี้จะเป็นโรงเรียนที่อยู่อำเภอชายแดนของสุรินทร์เลยอำเภอกาบเชิงซึ่งขณะนั้นมีการสู้รบติดพันระหว่างเขมร3ฝ่ายกับในส่วนของรัฐบาลของเขมรเนี่ยยิงปืนใหญ่โรงเรียนที่ผอ.อยู่เนี่ยมันจะตั้งอยู่ตรงกลางที่ ยิงฐานปืนใหญ่ระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายเขมรเนี่ยข้ามไปข้ามมาเพราะฉะนั้นโรงเรียนจะมีหลุมบังเกอร์โรงเรียนที่ไปโรงเรียนที่2นี่ที่โรงเรียนบ้านตะเคียน
ไม่เขียน
อยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ต้องฝึกเด็กในการที่ต้อง เตรียมหลบเข้าไปในหลุมหลบภัยสมมุติสถานการณ์แล้วก็ขับรถไปทีไรเนี่ย ซ้ายมือก็จะเป็นฐานยิงปืนใหญ่ของฝั่งไทยอะไรลักษณะเนี้ยมันก็ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะแล้วก็หลังจากที่ผอ.ไปอยู่ที่นั่นได้ประมาณสักปีเศษ ปรากฏว่าครูรุ่นพี่ที่ผอ.สนิทสนมด้วยเนี่ยเขา ขึ้นไปตำแหน่ง สอบเป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ได้ผอ.ก็เลยเขาก็ชวนให้ผอ.ไปผอ.ก็เลยใจง่ายอ่ะ ก็เลยเขียนย้ายอีก นะไป โรงเรียนหนึ่ง นะและโรงเรียนนี้มันอยู่ห่างจากโรงเรียนเดิมเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันห่างแค่4 กิโลเมตรนะชื่อโรงเรียนบ้านสำโรง อยู่ที่ตำบลเจริญแวนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เหมือนกัน
ก็ยังอยู่ในสุรินทร์อยู่
นะแล้วก็ที่บ้านสำโรงก็แปลกชุมชนที่ไปอยู่เนี่ยมันเป็นชุมชนของชนพื้นเมืองเป็นของชุมชนลาว เพราะฉะนั้นผอ.เนี่ยลาวที่ได้ในบางส่วนจะได้มาจากการพูดของลาวบางส่วนจะได้มาจากที่ชุมชนบ้านสำโรงอ๋อลืมอีกนิดนึงว่าที่ผอ.ไปอยู่ โรงเรียนที่2โรงเรียนบ้านตะเคียนเนี่ยปรากฏว่าไปอยู่กับชุมชนของ ชาวพื้นเมืองคือชาวเขมร พูดเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยไปอยู่3โรงเรียนเนี่ยในช่วง 6-7 ปีเนี่ย ไปอยู่กับ ชุมชนต่างๆเนี่ย ของพื้นถิ่นเนี่ยถึง3ชุมชน นะแล้วก็พอหลังจากนั้นปรากฏว่า ไปอยู่ที่บ้านสำโรงนี่ก็อยู่หลายปีหน่อยก็อยู่มาสัก3 ปีนะคุณแม่ก็บอกว่าให้กลับบ้าน นะซึ่งจริงๆแล้วผอ.ก็มีความตั้งใจ ก็อยากจะอยู่ที่นั่นแล้วล่ะแต่ในเมื่อเป็นคำสั่งของแม่ว่ายังไงต้องกลับบ้าน นะเพราะฉะนั้นก็ ในปีประมาณพ.ศ. 2533 นะผอ.ก็ได้เขียนย้ายเนื่องจากคุณพ่อของท่านนายกเนี่ย เป็น กับบ้านผอ.เนี่ยอยู่ใกล้กันคุณพ่อท่านนายกนุกูลเนี่ยท่านอยู่ที่โรงสีนะเพราะฉะนั้นก็พอ ทางบ้านผอ.ไปออกป่ากับคุณพ่อของท่านนายกนุกูลเนี่ย ท่านก็เลยรับปากที่จะช่วย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผอ.ก็เลย ได้ย้ายแบบสับเปลี่ยนหน่วยงานเนี่ย ก็มา เป็นพนักงานครูเทศบาลเมื่อประมาณสักปี33 1 กุมภาพันธ์ 2533 ครั้งแรกที่เป็นครูเนี่ยก็ ตำแหน่งบรรจุลงเทศบาล9สามพระยาแต่ให้มาปฏิบัติงานที่โรงเรียนเทศบาล5ห้วยไทรใต้ นะครับผอ.ก็มาเป็นครูที่ห้วยไทรใต้เนี่ย เป็นเวลาเป็น10 ปีเลยนะ ที่ห้วยไทรใต้ แล้วก็ที่ห้วยไทรใต้ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ ตอนนั้นยังมีความหนุ่มแน่นอยู่ สิ่งหนึ่งที่เราได้เนี่ยความประทับใจก็คือผอ.มา ไม่ได้จบกีฬาแต่ผอ.เป็นนักกีฬา นะครับตั้งแต่เรียนภูมิสอนไปเรียนมหาลัยก็เป็นตัวคณะตัวมหาลัย ก็เอาความรู้เนี่ยมาสอนสร้างพื้นฐานฟุตบอลให้กับเด็กที่ห้วยไทรใต้ 2-3 ปีโดยให้พื้นฐานล้วนๆเลยนะ ลูกศิษย์ผอ.เนี่ยที่ยังจำได้เนี่ยก็จะมี ถ้าเป็นครูก็มีแล้วเช่นครูเบียร์เนี่ยที่อยู่ห้วยไทรใต้ก็เป็นลูกศิษย์ที่ผ่านการฝึกฝนเรื่องฟุตบอลมา แล้วก็หลัง3 ปีแล้วเนี่ยผอ.ก็เข้ามาเป็นครูกีฬาเทศบาลในประมาณปี36 37 2 ปีเลยนะ ปรากฏว่าผอ.เป็นหัวหน้าสตาฟของฟุตบอล พาทีมไปได้แชมป์ครั้งแรก ที่ เทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้แชมป์ภาคนะครับ ในกีฬาฟุตบอล12 ปีซึ่งมีทีมแข่งเกือบ30 ทีมนะในสมัยนั้นนะแล้วก็เป็นตัวแทนภาคมาแข่งที่ระดับประเทศที่ไทยญี่ปุ่นดินแดงปรากฏก็ว่าได้แชมป์ในระดับประเทศอีกในปีแรกพอปีที่2ไปแข่งระดับภาคที่อยุธยา ได้แชมป์12 ปีที่ อยุธยาแล้วก็มาแข่งไทยญี่ปุ่นก็ได้แชมป์ต่อ อีกหนึ่งสมัยเป็นเอาว่าได้แชมป์ภาค2สมัยแชมป์ประเทศ2สมัย นี่คือความประทับใจที่ผอ.อยู่ที่ห้วยไทรใต้ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย พอหลังจากนั้น10 กว่าปีนะเป็นครูที่ห้วยใต้นาน10 กว่าปีก็จึงตัดสินใจในการที่จะเปลี่ยนสายงาน ทำหน้าที่ในส่วนของงานบริหารดูบ้างเชื่อไหมครับว่าการสอบครั้งแรก นะมันเป็นเรื่องที่แปลกนะเพราะความตั้งใจของเรา เงินเดือนของผอ.สมัยก่อนนี้นะ เวลาถ้า อาจารย์ใหญ่เป็นระดับ7คนเป็นรองเนี่ยจะเป็นเพียงได้แค่ระดับ6แค่นั้นนะ ไม่สามารถเป็น7เท่าได้เพราะมันเป็นสายข้าบัญชาผอ.เงินเดือนผอ.เนี่ยตอนนั้นผอ.เป็นครูอ่ะเป็นอาจารย์2ระดับ7ผอ.ต้องยอมถอยเงินเดือนผอ.ตรงนี้ลงมาเพื่อให้ได้ระดับ6อ่ะ เงินเดือนผอ.ถอยประมาณ 3-4 ขั้นแต่ผอ.ยอม นะแล้วก็สอบ เข้าเป็นสายผู้บริหารในตำแหน่ง รอง ผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่โรงเรียนเทศบาล6ห้วยไทรเหนือ นะเราก็ขึ้นเป็นสายบริหารที่นั่น ก็อยู่ที่ห้วยไทรเหนือสักระยะหนึ่งนะครับก็ โยกย้าย นะโยกย้าย มาสับเปลี่ยนโยกย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่โรงเรียนเทศบาล4บ้านหมอแขม นะแล้วก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณ4 ปีมั้ง หลังจากนั้นก็ตำแหน่งผู้บริหารฐานศึกษาว่างผอ.ก็สอบขึ้น แล้วก็ได้มาบรรจุผู้อำนวยการ ฐานศึกษาโรงเรียนแรกที่โรงเรียนเทศบาล3วัดเนรัญชรา นะครับก็อยู่ได้มาเกือบ2 ปี ก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล7บ้านหนองตะพด ก็อยู่ประมาณสักเกือบ2 ปี นะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็บอกว่า ให้ ไปช่วยโรงเรียนเทศบาล2เพราะตอนนั้นมีปัญหาในเรื่องของโอเน็ตค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็ประกอบกับผู้บริหารเกษียณก็เลยย้ายไปโรงเรียนเทศบาล2วัดไทรย้อย นะครับแล้วก็ในช่วง3 ปีสุดท้ายในก่อนเกษียณ ก็ท่าน นายก ผู้บริหารมองเห็นความสำคัญ ก็เลยให้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเทศบาล1บ้านชะอำตั้งแต่61 ปี 2561 จนถึง ปัจจุบัน ผอ.ชอบจะพูดเสมอว่าชอบเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเองว่า ถ้าเปรียบเทียบชีวิตประจำวันของคนเนี่ย มันการทำงานเหมือนการกินข้าว เพราะเวลากินข้าวในแต่ละมื้อเนี่ยผอ.จะกินให้อิ่ม อิ่มทุกมื้อทุกเวลา ของการทานก็เหมือนการทำงานคุณทำงานคุณก็ทำให้มันเต็มอิ่ม ตามบทบาทตามที่คุณทำให้เต็มที่ พอแล้วผอ.ก็พูดเสมอว่า สักวันหนึ่งถ้าผอ.อยู่ไม่ถึงเกษียณอายุราชการถ้าผอ.จะต้องออกไปก่อนณวันใดวันหนึ่งด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ ความสุขใจของผอ.เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าผอ.ทำงานทุกวันอย่างเต็มที่แล้วจะไม่มีการเสียดายย้อนหลังเลยว่าเฮ้ยวันนั้นทำไมไม่ทำสิ่งนี้ทำไมไม่ทำสิ่งนี้ไอ้นั่นยังไม่ทำเลยอ่ะ จะไม่ทำเพราะฉะนั้นนี้คงฝากเป็นแง่คิดสำหรับทุกคนนะครับว่าจะเป็นงานบริหารจะเป็นงานครูก็ตามทำทุกวันเนี่ย ของงานให้เต็มที่ ตามบทบาทหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตนเอง นะแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่ามัน ไม่เสียดายเวลาเลยถ้าสักวันหนึ่งที่เราจะต้องออกจากงานนี้ไป ต้องอ่านนี้ไปเพราะนั้นก็แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผอ.อยากจะฝากนะว่าชีวิตของผอ.เนี่ยใช่ไหมว่า ในขณะนี้เนี่ย ถึงแม้จะทำงานบริหารแต่บางทีเราคำนึงถึงเด็กเป็นหลักเนี่ย ในการที่อยากจะเห็นอนาคตเขา บางครั้งผอ.ต้องกระโดดเข้าไปช่วยคุณครูสอนช่วยครูติวในหลายโรงเรียนนะครับในการที่ต้องนำพาเนี่ยเด็กให้มันไปได้สูงสุดของเขา ของผอ.ที่ทำเนี่ยผอ.จึงทำงานตั้งแต่งานก้นครัว งานตั้งแต่ภารโรง บางทีภารโรงไม่มีก็ต้องเข้าไปช่วยภารโรง นะทำงานครู ทำทุกอย่าง จนกระทั่งถึงงานวิชาการ เป็นคนที่ บุคลิกโดยทั่วไปก็จะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ คิดและทำ ทันทีหลายคนจะเรียกผอ.ว่าผอ.ททท.นะครับตอนแรกมีคนพูดอย่างนี้ผอ.ก็ อะไรอ่ะ ไม่ได้ทำงานการท่องเที่ยวก็บอกอ๋อ คิดและทำทันที นะเพราะนั้นเนี่ยเป็นสมญานามอย่างหนึ่งที่คุณครูอันนี้ได้มาจากเทศบาลสองไทรย้อยที่เขาเรียกผอ.นะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชีวิตของผอ.เนี่ยเป็น รับราชการเนี่ยเพราะว่าในประเทศไทยน้อยคนในชีวิตเกือบ40 ปีเนี่ย เป็นครูทั้งสายครูสายผู้บริหารเนี่ย10 โรงเรียน บางคนเรียกผอ.10 ทิศ นะครับ10 ทิศ แล้วก็ถ้าพูดถึงเทศบาลเมืองชะอำสถิติเนี่ยยากทำลาย เทศบาลเมืองชะอำมีอยู่9 โรงเรียน
เก้าโรงเรียน
ผอ.เนี่ยตั้งแต่เป็นครูและเป็นสายบริหารเนี่ยผอ.อยู่ถึง7โรงเรียน เพราะว่า คงหาคนทำยาก ที่จะไปลักษณะอย่างนี้นะ ก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะฮิตนะเพราะว่าหลายท่านถามผอ.เนี่ย พอเคยเจอคนใหญ่ว่า ก็ถามผอ.อย่างนี้แหละว่าหลังเกษียณเฮ้ยหลังเกษียณทำอะไร แล้วก็บางที โมเมนต์ในการตอบของผอ.แต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน ถามผอ.เมื่อเกือบปีที่แล้วผอ.จะบอกว่าไม่ทำอะไรผมไม่นอนเฉยๆอยู่บ้าน สุขอยู่กับนอนสุขอยู่บ้านเขาบอกว่าถ้างั้นมึงติดเตียงเลย ผอ.ก็ได้คิดพอมาสัก6 เดือนก็มีคนใหญ่ถามอีกเฮ้ย หลังเกษียณจะทำอะไรเนี่ย โอ้ยผมจะไปปลูกนู่นผมจะทำไอ้นี่ทำไอ้นั่นทำไอ้นี่บอกไม่ต้อง เพราะว่าชีวิตมันแก่แล้วแก่เกินกว่าที่ ความสุขอีก10 ปีรอข้างหน้าชีวิตมันไปตรงไหนไม่รู้ต้องมาขุดดินทุกวันรดน้ำพรวนดินทุกวันมันคงไม่ได้ นะแล้วก็ มาสุดท้ายเนี่ยมีผู้ใหญ่ถาม ความคิดเขาเปลี่ยน นะ เราก็จะบอกว่าบดีไปเห็นตัวอย่างเขานะ เขาหลังเกษียณแล้วเขาก็มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรที่มัน ปลูกเล็กปลูกน้อย โดยใช้วิชาการความรู้ search เน็ตบ้างอะไรบ้างแล้วปลูกทดลองปลูกในที่ที่อาจจะไม่ดีแล้วปรากฏว่ามันได้ผลในวิธีที่เขาทำแล้วเราไปเห็น เราดูเขามีความสุข เพราะฉะนั้นพอไปเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย สุขมันอยู่กับการที่ทำอะไรแล้วมันมีความสุข มันจึงเปลี่ยนมุมมองไง เมื่อสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ปรากฏว่า ไอ้น้องคนหนึ่งที่รักกันเนี่ย เขาเป็น ปัจจุบันเนี่ยเป็นหัวหน้าสำนักปลัดอยู่ที่สมุทรปราการเขามา แสดงมุทิตาจิต เอาต้นไม้ ต้นแก้วสารพัดนึกอ่ะต้นใหญ่ให้ผอ.นามาครอบครัว แล้วก็บอกว่า แล้วแต่ผอ.จะ นึกได้ดังใจ เราก็มาคิดกลับพอเข้าไปแล้ว เขาเอาต้นไม้มาให้เรา ต้นไม้มันสวย นะ เราเห็นแล้วก็รู้สึกชอบและมีความสุข นะขึ้นทันทีอ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจขึ้นทันทีเลยนะก็ยังบอกว่า แล้วก็หลังจากนี้ก็ ไปร้าน ที่เขา ขายต้นไม้อ่ะ ผู้ปกครองลูกศิษย์ที่นี่แหละเขาเข้าไปเขาก็ขายต้นไม้เหมือนที่เขากำลังเลี้ยงปัจจุบันนี่แหละ เขาเข้าไปพูดคุยไปซื้อดินเขาว่าได้ความรู้มา ก็เลยเอามาเพาะมาชำดูเริ่มเพาะเริ่มชำเริ่มตัดขอความรู้เขาแล้วก็เริ่มทำที่บ้านมาได้มาสัก 3-4 วันแต่มันก็มีความสุขกับทำ แล้วก็เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยวันสองวันเนี่ยก็มีน้องนุ่งก็เอา ต้นไม้พวกนี้มาให้มันเหมือนกับแรงบันดาลใจให้เราทำ ในสิ่งที่มันจะเป็นสุขใจก็คิดว่าอาจจะทำสิ่งนี้นะ ก็คือ ตำแหน่งของพนักงานขับรถ ที่ต้องเช้ามาส่งคุณครูเทศบาลหนึ่ง แล้วเย็นก็ต้องรับท่านกลับ และบางวันก็ต้องหลังนั้นก็ต้องเป็นพนักงานขับรถ รับคุณหมอที่บ้านไปส่งพระจอมเกล้าแล้วก็รับจากพระจอมเกล้า กลับมาที่บ้าน ชีวิต งานประจำคงวนเวียนอย่างนี้ แต่ไองานที่มีความสุขในระหว่างวันอาจเป็นอย่างนี้ นะอันนี้เป็นเป้าหมายเท่านี้ก่อนเพราะว่าไม่อยากจะมองไกลแต่ก็ไม่แน่ในเรื่องของต้นไม้สักวันหนึ่งถ้ามันมากพออ้าวไปเที่ยวบ้านผอ.ไปเลือกต้นไม้กันได้ก็อาจจะเป็นได้นะ มีไม่กี่อาชีพหรอกที่คนในสังคมเนี่ย จะมีคำนำหน้านาม ขึ้นต้นด้วยคำว่าคุณ คุณหมอ คุณพระ และหนึ่งอาชีพนั้นคือคุณครูผอ.ทำบุญตักบาตรน้อยนะในแต่ละวันเนี่ยตักบาตรให้พระน้อย แต่ผอ.เนี่ยทำบุญ กับเด็ก คนเป็นครูทำบุญกับเด็ก กับครูเนี่ยได้ทุกวัน โดยการคิดการพูดการทำ ที่ดีต่อเขาเนี่ย นะทำไปบุญกุศลเกิดแน่นอนแล้วก็มันจะส่งผลให้ชีวิตเราเนี่ยดี ลูกหลานเราเนี่ย ได้บุญตรงนี้หนุนนำ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ทีมบอลที่ผอเราชอบที่สุดทีมอะไร
ทีมเลสเตอร์
เลสเตอร์และนักบอลนะนักบอลที่ผอชอบที่สุดคืออะไร
ไอกองไหนอะกองหน้ากองกลางกองหลัง
ก็ประตองว่าอะไรไทยก็ใช่
เจมี่วาร์ดี้
เจมี่วาร์ดี้ใช่คนนี้ไหมใช่คนนี้ไหม
อ๋อเออใช่เลยใช่เลยใช่
ยืนสง่าดุจหมาป่าขยุมเหยื่อแม้แต่เสือยังขยาดมิอาจขวางจากแดนไทยไปอังกฤษและบือนามสิงสยามคิงพาวเวอร์เลสเตอร์
ณเดชน์คุกกี้มินะครับ
นาทีคุกกี้มียา
คุกกี้มิยะครับ
เคนธีรเดชค่ะ
สรพงษ์ชาตรีครับ
พระไพวันกับพระมหาสมปองนะครับ
ติ๊กชิโร่
นทนนท์
หนุ่ยอำพลลำพูน
พี่เบิร์ดครับ
ใครละ
พี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.